แม่นสิบ่ว่าดอกสิเปียกเลย
เดี๋ยวสิลวกเอาทุกคนเลย
ใส่ลายคนสวยเด้เบิ่งแหน่เบิ่งเด้อลายยังเลยลาย สบายดีทุกคน ทักทายสบายดียามค่ำๆทุกคน ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนเข้าสู่ช่อง Pheng Banna คือเก่าทุกคนมื้อนี้เราก็ไปอีกคือเก่า ไปหา ตามหาล่านกคือเก่าทุกคนอะไรสิไปเข้าป่าไม้อิหยังอะน่ะ
อืม
ดีหรอวะ
สิเห็นเนาะในเปิดไฟมัน
ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันคืนที่สองมื้อนี้จักสิมีหรือบ่เด้อเพราะว่าคนกวนแหละ
คุม
เสร็จแล้วตัวหนึ่งทุกคน ลูกที่สองถูกตก ลูกทำอิฐนะถือขาขาหักไปมันอยู่ข้างนั้นแหละโอ้ยมื้อนี้บ่หลายมื้อนี้เนาะนี่อยู่นะฮะฮะไปไปน้ำเริ่มบกแล้วมันเลยบ่ค่อยนอนแล้ว
สมุดกล่อง
ฮะ มันตกลงในใส่วะ ยังดูข้างนี่อ่ะพี่พี่ ยังดูข้างนี่ มีป่อง อะไรเลย
เห็นบ่
ฮะ
เห็นบ่ครับ
อะไรเลยเฮ้ยมันจะเข้าเงาไหมเร็ว เขาเชื่อมันจะเหตุกันในนี่นี่ เดี๋ยวไปพี่ ไปไปไป
อืม
นี่นะนี่ นี่ป่องตัวนี้นี่ นี่นะนี่ ป่องนี่ นี่ป่อง เออนี่กกนี่ มันมาค้างไอ้ใช่วะ บัดนี้เลยสิคืออุปสรรคบัดนี้ มันตกลงไปนี่ ข้างก้อนไม้ไผ่อีกแล้ว
โอ้โห
เออเอาทุดเข้าไปดู เอาทุดเข้ามา
ขอไปบ่
นี่เข้ามาเชิงนี่ เอาเลย เข้ามา ที่ช่องมึงนี่
ใจเย็นดี
แม่นสิบ่ ว่าดอกสิเปียกเลย มันบ่แม่นพี่อ้าย บ่แม่น
แม่น
อ้าวคือเออเสร็จไวอีหลีเนาะ
อ่าฮะ
มึงปีกดูโอ้ผีเนาะ สองมือ มันแม่นบ่
อืมขาขา
เอาดีๆนะมันแม่นบ่ โอ้
แม่นแล้วขาหัก
เออแม่นแม่นแต้มหนึ่งแล้วทุกคน ไปไปแต้มหนึ่งนะมานมาน ยิงลูกสปีด ลูกสปีดนำบ่ถือตัวที่สองบัดนี้เซ็ต หลอดลงลุม โอ้มันลอยไปโอ้พี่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 
เอาได้นะ
ยังยังยังเฮาบ่เข้ามุนได้เฮาบ่เข้ามุนจะมุนเลยคอยได้อย่าพาอันนั้นคืออันนั้นเลยหึโอ้ยังยังยังบ่ได้บ่ได้ถอยเฮาเอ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 าเข้าไปเอาเข้าไปปูนไปข้างนั้นเลยปูปูมันแค้นมันลอยไปเลยใช่เลยเดี๋ยวเบิ้งเฮ็ดแล้วบัดนี้ทางใดบัด
นี่มันเล่น
ตัวที่สองมัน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 เอาเรือขึ้นจอดท่า อืมเอ้าเออนี่เนาะมันเอามาซักพี่บ่
อืมนี่ไม้อันนี้เลยนะคือไปถอนนี่ อืมมันหลักมองนี่
น้ำยังไหลแห้งอยู่เนาะ
อืมโอ้ขอเอาชีวิตหน่อย
คือบ่ออกไปเลยโอ้ไหลเบิดกูไห้บ่นี่นะ
อืม
สิพอน้ำแถวหลุมจึงหลายอันนี้
ยังสี่ให้เพิ่งผมให้ลายอยู่
ไปทุกคนเมื่อแบบนี้ไปซองโต้ทุกคนเลยนกเต่าเบิดน้ำบกนะนกกระปบนะยังมาเบิ่งอันข้าวๆตัวได้จ่อยตัวได้พีมาเบิ่งในเทียงหมดแล้วนี่นี่นุ่งส่งสลิป <laughs> บไหวแห้งก็ทุกคนเปียกเปียกคู่มือคู่มือเลยทุกคน
เดี๋ยวสิมาคั่วก่อนทุกคน เมื่อคืนนี่อยากนอนแห้งสิบโมงนะ มื้อตาก็บ่อยากขึ้นนะกินข้าวแล้วก็บ่ได้อาบน้ำสองมื้อแหละ <laughs> ล้างตะหนานะแต่ว่าตอนนี้สิบโมงยังเฮาเฮาก็มาตะหนานั่นนะสิมาคั่วตัวนี้ก่อนเน่าเลยเด้โอ้เหม็นแหละเหม็นขี้มันมีน้ำขี้มันอืมอ๋อจะกินได้หรือบ่คันเอาคั่วขึ้นนี่น่าจะบ่เหม็นดอกเสร็จไปแล้วตัวหนึ่งตัวที่สองห้าบาทนี่เดี๋ยวสิลวกเอาทุกคนเลยกินนี่เนี่ยคนมันบ่อยากออกปานใดลวกแล้วเขาก็ลกเอามันอยู่สิออกนี่คนบัวน้อยมันจึงสิออกเออคอยกลัวเคย
อันมีบอลเขาอันเหลืองๆอันนี้ในเอิกมันนี่มันทุกคนเลยมันแห้งนกเจ้ากับในก้นมันนี่เห็นบ่ในก้นมีบ่หลายมันทั้งเอิกในก้นบ่หลายตัวนี้บ่มันปานใดมันบ่มีน้ำมันมันบ่คือตัวตัวมันเหม็นกินนี่มันมีน้ำมันนะ
ตัวมันมินๆน่ะมันดีทุกคนเลย ใช่ลายคนสวยเด้เบิ่งแหน่ เบิ่งเด้อ ลายยังเลย
งานเบื้อง
ลายยัง ฮะ
ลายหี
ฮะ
ลายหี
ลายขี้ฮิต
อืม
<laughs> เบิ่งจักบอนสักลายนี่
สองบอด
ในใช้บอนได้ในซี่ดู
หนึ่งบาทเดียว
ในใช้เลยซี่เบิ่งดูเอามือซี่ใจ บอนไหน
นี่
ใช้อีกบัดนี่
นี่
ในใช้เบิ่งแหน่พูนพูนแนมพูน แนมในแข่งนะแม่นบ่สองบอนข่อยว่าสามนี่พู นี่นี่ ตัวนี้ลายงัวทุกคน ตัวนี้ลายขี้เหือด แซ่บปานใด
แค่ จุ๊บ
กระดูกกระเดี่ยวผักใส่กันเลยทุกคนนะ กระดูกมันอ่อนเด้ มันบ่แข็งคือกระดูกหมู อ้าว ฮะ เดี๋ยวแน่บ่เป็นหยัง อืม ยังบ่ได้ใส่เกลือเด้ พี่น้องกับข้าวคั่วนี่ใส่แล้วเรียบร้อย แซ่บแท้นี่ อืม น้ำลายแตกผุกเลย
วินลา
อืม เดี๋ยวเรื่อง เอากินลุยเฮ้ย เอาใครออกมาติบข่าวเฮ้ย เอาแหลกคอยนี่สิเฮ้ย มาทุกคนมา นะ กับหนูน้อย <laughs> ปาด แห่นั่นหนุกเบิ้งง่ายปากนะ ปากดำไปเลย <laughs> ลุยลุย เด้อทำไมนี่ นี่เด้อสิแบ่งออก กินข้าวนี่
แบ่งกัน
จำจำตัวนี้เด้อเฮ้ยไม้เด้อ
แต่เจ้านี่บอก
นี่จำตัวนี้น้อยนี่เด้อ อืมลุยให้ไหม อืม เป็นยังไง
ครับ
อืมยกโป้ได้ไหม <laughs> มาทุกคนมากินข้าวนำกันข้าวเช้าเป็น เจ็ดสิบสองโมงแล้วนี่ อืม ใครเป็นยังหนุ
กับเจ้า กับอ้าย
บ่าวบ่ อืม
กับพ่อด้วย
ลุย กิน แกงไม้ ไม่ใส่ง่ายๆก็ใส่ ใบบวบเอา อืม
ใช่ปะ
อืม
อืม อ๋อ
อืม อืมมีเถอะหน่อยเอา ครับ
โอ้ เอาคนเข้ากินนี่ พ้นผัดตกบัดนี้ผัดเช้าเริ่มมาอยู่แล้วนี่ กินข้าวยาแล้วก็เริ่มมาคนเลยทุกคนเลย กินข้าวกับลาบนกนะยาแล้วก็เริ่มมาคนเลยนี่ ดู ยังเปียกๆเปะๆอยู่ เขาได้สี่ห้ามื้อสิได้ทิศแล้ว มันออกงอกน้ำอะไรก็มีได้นี่ เด้ พอให้มันสมังหน่อยนะ น้ำมันยังสุ่มอยู่แถวนี้ มันยังมีเปียกเปะๆมันยังเป็นน้ำอยู่ ทางนั้นเขาก็ใส่ได้ทุกคน แบ่งมาใส่ทางนี้น้ำมาตากทางนี้น้ำ ตัวเขาคนขึ้นมาใหม่ เอ๊ะ ได้เรียบร้อยวันนี้ทุกคนเลย แต่บนเขาเขาเกี่ยวนี่ ฮะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็มาหาคนข้าวคนน้ำทุกคน พอถ่ายพ้นเช้ายามใดก็บ่เช้านะเขาเจ้าว่ายังสิมาอยู่วันที่สามสิบเอ็ด ขี้เมฆมันยังไหลมาอยู่ลมแบบลมลมมันก็ไหลอั่นพัดแปรปรวนนะมันบ่ไปตรงทิศจักเทื่อ ธรรมดานี่ ฮอดยามเดือนนี้น่ะมันไปถูกทิศถูกทางเลยลมนี่แต่ลมปีนี้น่าจะบ่ดีดอกทุกคน นะขอบใจขอบ <laughs> ทุกคนที่เข้ามาติดตามและคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอบใจทุกคนเนาะบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ